ส่องห้าแบรนด์เนมสาวคนสนิทหนุ่มกะลา แต่ละชิ้นหูฉีกสมฐานะเมียน้อย ผลตอบแทนสุดคุ้มสมฐานะเมียน้อยนักร้องดัง ส่องห้าแบรนด์เนม สาวคนสนิทหนุ่มกะลา บางชิ้นแพงกว่าบ้านหนึ่งหลัง เป็นกระแสร้อนแรงที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในตอนนี้สำหรับเรื่องราวของหนุ่มกะลา หลังจากที่นักร้องหนุ่มออกมายอมรับว่าตนและจูนแยกกันอยู่ได้สองปีแล้ว เตรียมตัวหย่าเร็วๆนี้ โดยหนุ่มกะลาได้ไลฟ์สดชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กว่า จากข่าวที่เกิดขึ้นและสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอโทษแฟนเพลง ต้นสังกัดและครอบครัว ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังและทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกจากสิ่งที่เกิดขึ้น ขอน้อมรับความผิดทั้งหมด ไม่มีคำแก้ตัวใดๆ พร้อมกับประกาศยุติชีวิตคู่ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งชาวเน็ตก็ต่างพากันขุดภาพสาวรายหนึ่งที่ถูกชี้เป้าว่าเป็นสาวที่สนิทสนมมากๆของหนุ่มกะลา จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล ในโลกออนไลน์ ขุดซ้ำถึงประวัติของสาวคนสนิทคนนี้ คาดว่าเมื่อช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวคนนี้ได้ออกมาโพสต์ว่าตนได้หย่ากับอดีตสามีแล้ว และได้เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่จูนเริ่มตามโพสต์ด่าต่อว่าร่ายยาวมาเรื่อยๆ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ของเธอและหนุ่มกะลาไม่มีทีท่าว่าจะต้องปกปิดแม้แต่น้อย มีรูปของทั้งสองคนไปทานอาหารด้วยกันสองต่อสอง นั่งรูปถ่ายรถด้วยกัน และในทริปญี่ปุ่นที่ผ่านมา เธอก็ลงคลิปกินเนื้อย่างกับไข่ดิบด้วยกัน และเมื่อเข้าไปส่องชีวิตของเธอนั้น ต้องบอกเลยว่าหรูหราไม่เบา เพราะเธอเองยังเคยลงคลิปอวดกระเป๋าแบรนด์เนม โดยในตอนแรกจะเปิดด้วยกระเป๋าแบรนด์เนมที่อยู่ในมือถือก่อน และบอกว่าอยากได้ก็ซื้อเลยก่อนที่จะโชว์ โดยมีหนึ่งนาฬิการาคา สองจุดสาม ล้านบาท สอง Hermes Constance สองใบ หกแสนบาท สาม ราคา ห้าแสนบาท สี่ Chanel รุ่น กระเป๋าสะพาย Chanel รุ่นคลาสสิก ราคา สามแสนบาท ห้า Chanel รุ่นมอยราคา สองแสนบาท และยังกระเป๋า หลุยส์วิตตอง ราคาหลายแสนอีก ก่อนจบที่สุดท้ายเจอเอาแบรนด์เนมมาแขวนไว้เต็มตัวไปหมด และสุดท้ายยังมีโพสต์จากสาวคนนี้ที่ลงรูปของเธอกำลังนอน นุ่งผ้าขนหนู และข้อความที่เหล่าเมียหลวงอ่าน แล้วต้องสะเทือนว่าความสุขของคนอื่นคืออะไร เราไม่รู้ แต่ความสุขของเราคือการได้อยู่นอนกอดคนที่เรารัก คนที่เขาเลือกเราและรักเราฝันดีค่ะ